Is he alive?
Isaac Clarke. I'm going to show you some images, and I want you to tell me about them.
It was it was just a short but but all the things in my head, so much shit in my head. What did the symbols whisper?
Where are you going? It's not over between us. You can't run away forever.
อุ๊ฟก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม อ่า Dead Space ลืมไม่เล่นมาเกือบสองวันละ มาแค่นี้เอง อื้อหือเป็นไง โอ้โหเก็บไม่ได้ด้วยเป็นไงหลังตกใจอะสิเก็บไม่ได้นี่ใช้แม่งเลยเนี่ย เพื่อ แล้วโอ้ เกือบลืม คราวก่อนรู้สึกว่าอ่า เออช่างมันเถอะคราวก่อนจำไม่ได้ไม่ต้องไปจำ เจ้าคราวนี้เจ้าคราวนี้ก่อนนะก็ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปเราก็ต้องไปช่วยเหลือเอลลี่เนื่องจากว่าไอ้สตอสนั้นมัน มันไปละสมองสมอง อืมเราก็ต้องไปช่วยมันไม่ใช่ไปช่วยเอลลี่แล้วก็ไป ไปคุยกับมันเป็นอะไรฮะหื่นหรือไง หรือมีอารมณ์อืม อืมนี่ทำอะไรเข้าของ รู้ไม่มีใครอยู่ Hello friend อืมเพียบเลยเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะแหมเสียงมันดันหายอีกก็ไม่เป็นไรครับเราก็โยนจับมันก็โยนจับมันแล้วก็โยนอย่างนี้อือหือ เนื่องจากว่าไอ ไอที่อัดอะนะเออไมค์มันดันห้อยมันดันมันดันเน่าอะนะ เสียงก็เลยหายโอ้ลมเสียต้องมันอัดโอ้โหเฮ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็นนะกูเห็นนะ ไม่ต้องไม่ต้องผมมาดิผมมาดิเอ้ยเนี่ยเป็นไงมึง ยิงอัดแม่งเลยนี่อืมตายไหมยังไม่ตายอีกตายเรียบร้อยผมมาดินี่ไง นี่ยิงแม่งเลยนี่อืมตายเออวิ่งแล้วเออโอ้โหนี่กระทืบแม่งกระทืบแม่งเลยเนี่ย ขอของหน่อยไม่ได้โอ้เกือบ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  เออเออเอออย่าพอมาอย่าผมมันมึงผมมาตายผมมาตายตายตายกูบอกกูตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะเราตื่นแล้วนะเราตื่นอ้าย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 เออเออยังยังยังอะไรเด็กเด็กระเบิดทำไม นี่ยิงระเบิดแม่งเอายิงระเบิดไม่โดนชิบเป่งแล้วนี่ยิงแม่งเลยนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้ดีที่มือกระตุกไม่กระตุกนี่กูตายแล้วเนี่ย โอ้ ให้ตายเถอะนี่ระเบิดเด็กแม่งเลยนี่อ่าหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมเก็บของเก็บได้แค่นี้ โอ้โหให้ตายเถอะโรบินไหนดูแค่นี่โอ้โห contact beam เสียดายมาก อืมเอาเอาดีเอาเลือดดีมั้ยเอ๊บไม่ได้ เฮ้ยให้ตายเถอะโรบิน อืมนั่นโอ้โหขอบคุณมากที่ให้เยอะขนาดนี้ นี่อะเขาของโอ้ยเงินนี่เนี่ยเสียบไปอืมเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี เออเอานี้ออกดีมาเฮ้ย เออกูไปก็ได้ <laughs> กูไม่อยู่มันแล้วแม่งเอ้ย ทำเรากลัวเนี่ยนิสัยไม่ดี <laughs> โอ้ได้เงินดีด้วย เออ ประมาณนี้แหละเออนี่เงินสุดยอดแล้วก็แบบขอปลดแฮกไม่ใช่ขอแลกแฮกขอแฮกเกอร์หน่อยอ้อ ไหนดูซิอ้าวสุดยอด <laughs> มันจะง่ายก็ง่ายเอออยู่ตรงนี้นี่เองเรียบร้อย อยากนั้นไงต่อ ไงต่อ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 อือหือของไม่ใช่ไม่ใช่ของ ไปทางไหนวะเนี่ยเออเฮ้ยโอ้โหของดีมีครั้งเดียว เอาอันแรกไปนี่โยนโยนเอาโยนสิเออเกิดปุ๊บไปต่อปั๊บ ฮัลโหลฮัลโหล friend ฮัลโหลโอ้โหได้ยินดีที่เราฮู้ดี เออนี่นี่นี่ดูดูเทคนิคขั้นเทพ ปึ๊บพับแปะอือโคตรแม่นเลยสิเรา <laughs> เอาละมันเหมือน walk through เนี่ย อืมโอ้ นี่นี่นี่ระบบของเขาดีจริงๆ อ่ะ เอาไปกิน เออ เออเออไม่ปลอดภัย อืมอ่าโอ้งั้นโยนโยนทิ้ง อืมสู้ๆยังไงนั่นเนี่ย เอ้ยโอ้โหเสียงคุ้นๆอยู่ใกล้ใกล้แค่นี้เอง หรือว่ามันจะมันจะมันจะอู้หูนี่ระเบิดแม่งเลยเนี่ย เกือบไปแล้ว อุ้ยทำซะอ่ะ อู้ขอบคุณที่เตือนเรานะขอบคุณมาก หมดแล้วล่ะ เออ ยังไง ไม่น่ามีแล้วล่ะนะ อือหือ จะบอกว่านิ้ว นิ้วไอ้นิ้วกลางนี่ค้างเลยอ่ะ <laughs> เจอไอ้พวกเนี้ย ทำเราเจ็บเจ็บจุงเบย ยังไงยังไงยังไงนี่นี่นี่เอาเป็นไทยไปกินอีกรอบนึงเออตายแล้วใช่ไหม ตายแล้วใช่ไหม หืมเฮ้ยชิบหายเหี้ย มึงตายยังเนี่ยเหี้ย มึงกับกูกลัวมึงรู้ไหมโอ้ยเกือบตาย เอาอันเนี้ยไปกินก่อนแล้วกันนะอ่าเอาอันเนี้ยเอาไออันหนึ่งกินก่อนปึ๊บกิน ปึ๊บแต่กินอันนี้แต่แต่กินไอสองขวดเพื่อ แล้วเราโยนไปเพื่อ โถ่เว้ย เรากินไปเพื่ออือหือ เฮ้ยขายของไปให้หมดเลยมันไส้ อือหือนี่ขายของให้หมดเลยนี่มันไส้เนื่องจากว่าเรารวย อืม ยังไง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 ต่อ เฮ้ยเชอะโอ้โหนี่เป็นไงล่ะแล้วก็เอาของมายัดไว้ตรงนี้ให้หมดอะไรไม่เอาแล้วก็ขายทิ้งให้หมด นี่สุดยอดใช่ไหมล่ะ คือ อยากจะรู้นะกระสุนเพียบเลยแต่ไม่เคยได้ใช้อ่ะเออ เนื่องจากเราเป็นพวกที่ไม่ชอบใช้กระสุนเปลืองเราเลยใช้ก็เราเราเลยใช้ปืนที่มัน ไม่จำเป็น ใช้หมดก่อน <coughs> อืม <laughs> โอ้ยน่ากลัวแต่ยังไม่ save ดีกว่า save ทีหลัง นี่นี่นี่ฮัลโหลฮัลโหล friend นั่นขอบคุณมาทักทายขอบคุณมาทักทาย ดีมาก ไหนไหนดูสินั่นนั่นมันวิ่งมาละมันวิ่งมาละ มันวิ่งมาละเออติ้ว นี่เป็นไง ยิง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 อัดยิงอัดยิงอัด ยิงอัด ยิงอัดเอ้ยตายสักทีไอ้พวกนี้มันอึดนะไอ้พวกสีดำเนี่ย ยังไงต่อลงไปข้างล่างสินะ เออเริ่มเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วล่ะ อืมนั่นไอ้สีดำโอ้โหระเบิดมีระเบิดสิวด้วยเป็นไง ระเบิดน้ำหนองหรือระเบิดสิวก็ได้เละ อืมโอ้โหดีมากก็ได้กระสุนคอนแทคบีม จะเฮ้ยสวัสดีหนีห่าวโอ้ยอู้ มาทำไม ใครชวนมึงมาโอ้ยโอ้ยเหี้ย อุ้ยมาเยอะจังเลยนะพวกมึง ขอบคุณมากที่มาต้อนรับขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาต้อนขอบคุณมากที่มาต้อนรับพวกเรานะ เออนี่ยิงอัดนี่นี่นี่เนี่ยยิงให้หมดตายยังตายแล้วใช่ไหมนี่เนี่ยโอ้โหยิงซัดให้ยิงซัดยังไงมันก็ มันก็ไม่หมดเนาะ อะไรเนี่ยเออมาเพื่อ อืม เอาละคงไม่มีอะไรละ เออคงไม่มีอะไรนะ งั้นกดเลยฟึบปุ๊บปุ๊บปั๊บโยนทิ้งเลย <laughs> เราทำไปเพื่อสิ่งนี้เอ้ยโอ้โหของดีจริงๆแหมมี Stasis ก็ไม่บอก อืมเปลี่ยน power cell อันเก่ามันแบตหมดต้องเอามันใหม่แบตมา สวยเว้ยอุ้ย ใครวะอ้อยตรงไหนเนี่ยตรงนั้นเหรอนี่นี่ตายไหมตายไหมตายเอ้ยผิดตัวไม่เอาจะเอาเงิน มาอีกละมาอีกละนี่สโล เพื่อไอ้พวกเขาทืบทืบกระทืบกระทืบตายตายตายอู้อู้ slow ไหม slow ไหมไม่ slow งง สงสัยคงไม่โดนนะ อืมอะไรเนี่ยกระสุนอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ละช่างมันโยนทิ้งไปก่อน อือหือ อืมได้เวลาวิ่งแล้วไงเราเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆยิงนี่ตัวปืนกล นี่แน่เอ้ยเอ้ยอะไรข้างหลังโอ้ โอ้ โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอย่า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 โอ้ตายตายโอ้ย โดนโดนตลอดเลยยิงแม่งเลยยิงยิงยิงตายยังตายแล้วใช่ไหมยังไม่ตายยังไม่ตายยังยังไม่ตายเหรอฮะตายยัง ตายยัง ตายยังตายแล้วนี่กระทืบซ้ำจะบอกให้กลัวนะเว้ย ไม่มีแล้วมั้งไปต่อเดี๋ยวไป เออไปเฮ้ยเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วยิงมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีหินหินหิน นี่รู้จัก The Rock ไหมรู้จัก The Rock เปล่าโอ้ The Rock ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยนี่โอ้โหบินได้ตกใจสิ โอ้โหเพียบนี่หนึ่งนัดหนึ่งดอกตายยัง โอ้สะดุ้งสะดุ้งนี่นี่เอาไปอีกดอกอือหือคนคนบินได้ อือหือขอบคุณมากที่ให้เลือกกับเราขอบคุณมากที่ให้กระสุนแก่เราเราต้องขอบคุณพวกนายที่เราจะต้องมาเสียกระสุนเพราะเพราะพวกนายอีกทีหนึ่งเพื่อ พูดไปเพื่อ <laughs> โอ้โหไหนดูสิ นี่อือหือ อืมทำไมเขาของนะ contact beam ได้อะไรอันนึงไม่รู้ เออโอ้โหอันตรายอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เยี่ยมเยี่ยม ได้ของดีมามาละ
Attention shift workers.
อืม
Be mindful of the nearest survival chamber.
เนี่ย
These are your only hope of survival should containment occur.
อือ สุดยอดเอาละแล้วก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันใน part หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ แฮะ save ดิ <laughs> โอเคเจอกันใน part หน้านะครับก็สวัสดีครับแมะ